ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่ะ เข้ามาเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องเฌอเอมกันนะคะ ตอนนี้นะเฮียมาเรียนปริญญาโทอยู่ค่ะ ขอความเห็นแบบกลางๆ ตอนนี้มันยังยังพูดชัดเจนมากไม่ได้อะเพราะว่าถ้าสมมติในความคิดเห็นเฮียนะ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ต้องดูแถลงอีกทีนึง คือตอนนี้เฮียคิดว่าการพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันมีมันมีผลต่อการประมวลผลมาก แต่สิ่งที่เฮียรู้สึกในวันนี้คือผู้คนต่างใช้ความคิดที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงในการในการที่จะตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่คือความคิดเฮียอ้าวแชทไปไหน เพราะฉะนั้น จริงๆในในครั้งแรกที่ จริงๆในครั้งแรกที่มีประเด็นนะเฮียแทบจะแบบไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าเฮียคิดว่าการฟังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จากการพูดของอีกฝั่งหนึ่งโดยที่คู่กรณีไม่ได้มาพูดอ่ะมันยังไม่มีประโยชน์มากพอ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังโดยมีการฟังอย่างรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย มันจะทำให้เราได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่า จริงๆนี้นะคะ topic นี้เนี่ย เอ่ออาจารย์พวกผสดรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสัญญาต่างๆทาง communication เกี่ยวกับงานนิเทศศาสตร์อ่ะเขาก็มีการวิเคราะห์มานะคะ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันเป็นเหล่านี้ว่ามันถูกแฝงไปด้วยกระบวนการคิดแบบไหนในเชิงทฤษฎี แล้วก็การคาดการณ์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วเฮียคิดว่าสิ่งนี้คือเฮียไม่ค่อย เฮียก็จะไม่ค่อยโลเลแบบ คือถามว่าทำไมเฮียเพิ่งออกเพราะว่าเฮียรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมา มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเอา engagement อย่างเดียวโดยที่ เรายังไม่ได้ไตร่ตรองเลยว่าการฟังข้อมูลจากทุกฝั่ง จะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ แล้วข้อมูลนี้ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ ถูกถกเถียงในนักศึกษา ปริญญาโท นิเทศศาสตร์การตลาดของมหาวิทยาลัยหอการค้า ในวงกว้างพอสมควรนะฮะว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้มัน ส่งผลในรูปแบบไหนบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอดู พรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือเป็นการ พูด ทักทายกันก่อนเบื้องต้นนะคะ สิ่งข้อข้อถกเถียงที่มันมีเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการ มันเกิดจากการพูดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักข่าว พี พี ที วี ที่เป็นนักศึกษาที่นี่นะคะ แล้วก็ในส่วนคนที่ทำ ที่ทำอะไรสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีแม้กระทั่งเจ้าของธุรกิจยำยั่วๆใบโบตันนะฮะ แล้วก็ยังมีแบบ ผู้สื่อข่าวสหการประมูลเนี่ยยกตัวอย่างเนี้ยขึ้นมาเป็น case study ในกรณีศึกษา นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องรอฟังทางกอง ที พี เอ็น พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับคนที่มากด dislike ไม่ถูกใจเนี่ย อันนี้เฮียไม่รู้ เฮีย เฮียไม่รู้สึกว่า เฮียไม่รู้สึกว่าเกิดจาก เหตุผลอะไรเนอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา เดี๋ยวเราจะต้องมา รอดูอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรมันเกิดบ้างในวันพรุ่งนี้ นะคะ แต่เคสนี้เป็นเคสที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในแง่ของงานนิเทศศาสตร์ นะจ๊ะ แล้วเฮียก็ ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าวันนี้ ที พี เอ็น ถูกหรือเฌอเอมถูก หรือใครผิด หรือเป็นไง เพราะเราจะต้องฟังรอบด้านนะฮะ มากกว่าเรื่องของการแบบว่าแค่แบบว่า ทำผิดลงโทษ แต่มันยังมีนัยยะแอบแฝงอะไรอื่นๆอีกที่ที่เราจะต้อง ต้อง คุยกัน อีกเยอะแยะมากมาย ที่มันจะถูกตีออกมาเป็น กระบวนการนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเฮียอยากให้มองว่าเราไม่ได้อยู่ในกองประกวด เราไม่ได้อยู่ใน สถานะนั้น เราไม่รู้หรอกว่าการคุยกันระหว่างบุคคลไม่กี่คนเนี่ย เนื้อความจริงๆมันเป็นไงบ้าง เพราะมันไม่มีการอัดเสียงไม่มีอะไรถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เฮียมองเฮียคิดว่า ก่อนที่เราจะไปตัดสินว่าใครคือผู้ผิด ใครคือผู้ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ย เราต้องมาดูว่าเรากำลังทำตัวเป็นผู้พิพากษาโซเชียลอยู่หรือเปล่า อืม เพราะไม่งั้นเนี่ย คือถ้าเฮียเป็นวีนานะ เฮียคิดว่าอันเนี้ยคือการทำคอนเทนต์เรื่องบูลลี่ได้ดีมากนะฮะ หรือว่าเรากำลังตกอยู่ในเกม หรือว่าวันนี้เกมที่เดินจริงๆคือเราเป็นผู้เล่นเกม อันนี้เป็นการสันนิษฐานเฉยๆในแง่มุมทางทฤษฎี หรือในแง่มุมทางการวิเคราะห์สัญญาในงานเชิงนิเทศศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังตอบไม่ได้ว่าใครผิด และผิดในเลเวลไหน ไม่กระจ่างในเลเวลไหน เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ สำหรับคนที่ดูอย่างเข้าใจ เฮียคิดว่าพรุ่งนี้ก็ต้องรอเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าวันนี้เกมมันพลิกล่ะ มันถูกพูดเป็นประเด็นว่าอันนี้ <laughs> คือสิ่งที่บน บนสัญญาอะไรบางอย่าง แล้วนำพาไปสู่อะไรบางอย่าง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งนะฮะ ใช่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเฮียคิดว่าวันนี้พวกเรากำลังไม่ต้องการในเรื่องของการเชิงเหยียดและบูลลี่ แต่พวกเรากำลังทำอยู่หรือเปล่า อันนี้ต้องย้อน หรืออาจจะไม่มีใครทำเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเฮียในส่วนมองมุมมองเฮียเฮียก็จะไม่มองความข้างเดียว มันจะเป็น ต้องมองหลายๆด้านอะว่ามันไปคลิกกันตรงไหน ไม่คลิกกันตรงไหน อะไรถึงเกิดเหตุการณ์นี้ อะไรถึงไม่เกิดเหตุการณ์นี้ แล้วทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องรอการแถลงข่าว หรือสุดท้ายแล้วมันอาจจะจบแบบ happy ending เนาะ แล้วเดี๋ยวเฮียจะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะฮะ นั่นแหละ มีคนกด dislike ด้วยกดทำไมอะ ทำไมอะ มีอะไรที่เฮียพูดไม่ถูกใจหรือเปล่า เฮียอาจจะมาช้านะ เพราะว่าเฮียรู้สึกว่า มากกว่า มากกว่า มากกว่าการเอากระแส มากกว่าการเอากระแส มากกว่าการทำให้มันทันท่วงทีในฐานะคนคนหนึ่ง ซึ่งเฮียก็ไม่เคยบอกตัวเองเป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์นะ เฮียมองในเรื่องนัยยะสำคัญ ของกรณีศึกษามากกว่าที่จะมาวันนี้ฉันโอเค พรุ่งนี้ฉันไม่โอเค มะรืนฉันโอเคก็ได้ แล้วเฮียไม่ใช่สายแบบว่าเก็บเกี่ยว engagement content ฉะนั้นเฮียก็จะถูกมองวิเคราะห์ตามความรู้ที่เฮียมีในแง่นิเทศศาสตร์ business management ธุรกิจ แล้วก็กลุ่มที่เรียนปริญญาโทด้วยกันรวมไปถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ต่างๆ ที่เอาเคสกรณีศึกษานี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างในการที่จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนิเทศศาสตร์ Marketing นะคะ อืม เนาะ แต่สิ่งที่เฮียรู้สึกว่าตอนนี้คือเรากำลัง เรากำลังใจร้อนในอะไรกันไปหรือเปล่า แล้วก็ reaction มากกว่ารับฟัง อืม ถูกไหม แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เฮียมี top five ในใจอยู่แล้ว อืม top five ในใจที่เฮียมีมีอยู่แล้วเนาะ ถึงจะมีเฌอเอมหรือไม่มีเฌอเอม หรือมีหรือยังไง เฌอเอมก็เป็นหนึ่งใน top five ที่เฮียรู้สึกว่าน่าสนใจ อแมนด้า วีนา พรฟ้า แล้วก็อีกคนนึงมีแบบรอดูนะคะ อันนี้คือในแง่มุมของแฟนนางงาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูการแถลงข่าวพี่ปุ้ย ว่ามันจะเป็นอะไรแบบไหน อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าการประกวดคือการประกวด แล้วการประกวดคือ business อย่างหนึ่งนะฮะ อืม นั่นแหละ ต้องรอดู ต้องรอดูพรุ่งนี้อ่ะ อืม อืม วันนี้เฮียคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ คือการด่วนตัดสินใจบนความแค่ถูกใจอ่ะ เออ แต่มันยังมีกระบวนการอะไรหลายๆอย่างที่นำมาซึ่งความถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะต้องความถูกต้องด้วย เราก็ต้องใจเย็นๆกับบางเรื่อง แล้วก็รับฟัง ขนาดผู้ต้องหาเข้าไปในศาลนะ ยังมีการไต่ถามจากตุลาการจากผู้พิพากษาเลย คือไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือจำเลย คุณมีสิทธิ์พูดในทุกกรณี ดังนั้นเฮียคิดว่าเราควรฟังก่อน อย่างผู้มีวุฒิภาวะ คุณวุฒิความรู้และการศึกษา มากกว่าการใช้ศาลเตี้ยออนไลน์ แล้วก็ใช้อารมณ์ อืม ดังนั้นเฮียคิดว่าทุกคนมีโอกาส ถึงต่อให้วันนี้ไม่ได้เป็นเฌอเอม เป็นคนอื่นทุกคนทุกคนก็ควรได้รับโอกาส ไม่ได้โอกาสมาในเรื่องของการแก้ตัว แต่โอกาสได้พูดในเรื่องของการเหตุผล เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูของพี่ปุ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮียจะมาพูดกันอีกทีนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮียพูดบนกรณีศึกษาและ case study เฮียไม่ได้ เฮียไม่ได้คาดหวังเรื่องว่าจะต้องแบบทันข่าวทันเหตุการณ์ทันท่วงทีต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเพื่อเอา engagement เพราะเฮียก็ไม่ได้เฮียก็ไม่ได้เปิด เพื่อที่จะเก็บเงินกับ YouTube ในเรื่องของ engagement หรือในอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เฮียก็จะใช้ความรู้ที่เฮียพอมีในระดับ ปริญญาโท ใช้ ในฐานะเอ่อของ MissACDC DragRaceThailand แล้วก็กลุ่มที่เรียนปริญญาโทด้วยกันรวมถึงอาจารย์ผู้สอน ที่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวในหลายสำนักจะถกเถียงเอ้ยถกและพูดคุยเรื่องนี้ในเรื่องของทฤษฎี นะฮะ เออสุดท้ายแล้วเราคิดว่ามนุษย์คนเราเนี่ยควรได้รับการอธิบายมากกว่าการ just something like that ไปแล้วนะคะอาจารย์มาแล้วไปคุยกันนะ เดี๋ยวรอฟังของพี่ปุ้ยพรุ่งนี้ เป็นกำลังใจให้ทางกองด้วยค่ะ แล้วก็เฌอเอมด้วย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย branding ที่คาดสายสะพายก็คือไทยแลนด์บ๊ายบาย <laughs> เอาปิดตรงไหนวะ